สวัสดีครับ Mad Pack It ครับ
อ่าสวัสดีครับอ่าพูดถึงเทปม้วนแรกของผมนะครับ น่าจะเป็นอ่าเจมส์เรืองศักดิ์นะครับน่าน่าจะใช่น่าจะใช่ถ้าจำไม่ผิด เก็บเงินซื้อเอง ครับผมอ่า
ทุกวันนี้เล่นไหมได้เล่นเพลงพี่เจบ้างไหม
ไม่ได้เล่นกินแต่ข้าวมันไก่ ข้าวมันไก่ไม่ใส่หมู
อ๋อโอเคครับ
ของ ของผมทัศน์ครับ ทัศน์นาตะกัวทุ่งชุดปลาไหล เท่าที่จำได้นะ
โอ้นี่ว่าถึงว่าตาเยอะเหมือนพี่ทัศน์
ใช่
สัตว์ เทปม้วนแรกของผม พ่อแม่ผมเป็นคนซื้อนะครับ ผมไม่ได้ซื้อครับรังสีเสรีชัยน้ำกรดแช่เย็นครับ
ของผมอ่าม้วนแรกครับที่ซื้อเองครับอ่าพี่หนุ่ยอัมพลหมื่นฟาเรนไฮต์ครับ
ยอด
ไมฟาเรน
เอาเอาซื้อเองเหรอ แต่แต่แต่ถ้าที่เห็นที่เห็นตอนเกิดนะครับ เกิดมาผมเห็น มาดอนน่ากับรอดสจวตพ่อแม่น่าจะซื้อผมจำไม่ได้แล้ว
ครับแล้วก็เดี๋ยวมีงานเด็กเทปด้วยนะครับ ก็ โหรอบนี้แบบ ยิ่งใหญ่มากครับ มีทั้งพี่เสกมีโมเดิร์นด็อกนะครับ มีคาราบาวด้วยโห
มีทีโบนด้วยมีทีโบนด้วย
ทีโบนด้วยพี่โยรับ
สองจ็อบ
รับสองจ็อบนะครับ ก็เชิญชวนนะครับ สาม กันยานี้นะครับที่ เจ เจ มอ ครับ เดี๋ยวไปเจอพวกเรา Mad Pack It ได้ครับ แล้วก็ทุกๆวงในยุค เก้าสิบ สองพัน เด็กเทปครับ
ลีโอ presents เด็กเทปสี่โอ้จอร์ดมันยอดมาก วันเสาร์ที่ สาม กันยายนนี้ เจ เจ มอจตุจักรพบกับคาราบาว เสกโลโซ โมเดิร์นด็อก ทีโบน เดทิปเปอร์ สมายบัฟฟาโล ซีเปีย เพลกลาว Mad Pack It และดีเจลีโอ โปรเจ๋งเป้ง บัตรราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท เหลือ แปดร้อยห้าสิบ บาท วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้เท่านั้น ซื้อบัตรได้ทาง inbox page คอนเสิร์ตเด็กเทป เว็บไซต์ heavy organizer dot com และ The Concert ร่วมกันมัน จัดโดย Heavy Organizer ลีโอ ร่วมกันมันกว่า